เราก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเก็บผักหวานข้างบ้านอีกแล้ว พอดีมันโตอีกแล้ว ผักหวานข้างบ้านค่ะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาเก็บผักหวานค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะชวนเพื่อนๆมาเด็ดผักหวาน ผักหวานเฮาก็อยู่ข้างบ้านนี่แหละจ้า เราจะเอายอดอ่อนๆมัน ได้แห้งเด็ดแห้งแตกพี่น้อง ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตก ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ อาทิตย์หนึ่งกับ 4-5 วันก็เก็บได้แล้ว สวยงาม เก็บไปหลายๆต้นค่ะ เก็บไปหลายๆต้นมันก็พอแกง มาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง อันนี้เราไม่ต้องไป นี่ค่ะ เก็บผักหวานพี่น้อง เก็บผักหวาน ผักหวานบ้านเจ๊ตังเด้อค่ะเด้อ เก็บผักหวานไปแกง จะผัดจะแกงก็ได้ สบายสบาย แป๊บเดียวมันก็ปรุงไหมค่ะ แป๊บเดียวมันก็ปรุงเหมือนเดิม เก็บไปคู่ต้น เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้องมีอยู่ 3-4 ต้นก็ได้กินแล้วค่ะ มีแค่ 3-4 ต้นก็ได้กินแล้ว แห้งเก็บแห้งแตกนะคะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะเนี่ย ยิ่งเก็บยิ่งแตกพี่น้อง แห้งเก็บแห้งแตก กำลังอ่อนๆ อย่าปล่อยให้มันแก่ ถ้ามันแก่แล้วมันบ่แซ่บค่ะ เราต้องกินอ่อนๆ ตื่นเช้ามาเราก็มา เก็บผักก่อนพี่น้อง นี่ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ กำลังแตกยอดอยู่นี่ เบิ่งแน่พี่น้องงามงามไหม ผักหวานไหม สวยงามมาก ไม่ต้องไปเก็บไกลค่ะ เราปลูกไว้แล้วก็กินอยู่ข้างบ้านนี่แหละ มื้อนี้เจ๊ตังก็บ่มีหยัง ชวนพี่น้องมาเก็บผักหวาน ชวนพี่น้องปลูกผักหวานค่ะ มาเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในครัวเรือนเราเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในครัวเรือนค่ะ อันนี้ผักหวาน3ต้นก็จะ ถ้ามันต้นใหญ่นี่มันจะได้ เยอะกว่านี้ อันนี้มันยังต้นไม่ใหญ่ เจ๊ตังสาวก็ปลูกได้ก็ประมาณไม่กี่ ปีนะเนี่ย ต้นนี้ประมาณ4ปี ดูแลมั่งไม่ดูแลมั่งค่ะ แต่ก็ได้นี่เห็นบ่ เก็บผักหวานพี่น้อง เก็บผักหวาน ผักหวานสวยงามมาก นะคะเบิ่ง เดี๋ยวเรามาเก็บผักหวานกันต่อเลยนะคะ มึงแน่พี่น้องมึงแน่นี่ หลายแท้ ว่าได้เก็บแค่บ่กี่มื้อนี่มันยาวเลย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันยาวเนาะค่ะเนาะ มันจะแก่ เราต้องเก็บไปกินอ่อนๆนี่ไหมค่ะ ปล่อยให้มันยาวมันก็แก่ เราอย่าให้มันแก่ เราต้องรีบมาเก็บ บ่แม่นหน่อยเด้อนี่ เดี๋ยวต้องไปดูแลหลายๆต้นที่ปลูกไว้แล้วครับ ต้นเดียวนี่ก็ได้เป็นกำแล้วเนี่ย แกงผักหวานแซ่บๆ ใครมีพื้นที่น้อยประมาณข้างบ้านประมาณเม็ดหนึ่งหรือ2 เม็ดนะคะ สามารถปลูกได้เลยเด้อต้นผักหวานเรานี่ เจ๊ตังก็จะปลูกเพิ่มอยู่ตอนนี้ก็มีประมาณกี่ต้นเนี่ย น่าจะ10 ต้นนะ นี่จะปลูกเพิ่มอยู่ เราได้กินทุกปีหรือไม่ก็ได้กินตลอดนั่นถ้าเรารดน้ำนี่ค่ะ อันนี้ก็รดมั่งไม่รดมั่งแต่เดี๋ยวนี้จะกลับมาหันไอ จะกลับมาทำให้เป็นเหมือนเดิมแล้วช่วงเมื่อกี้ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยได้ เก็บผักหวานเฮ้ย
เก็บ
เก็บผักหวานข้างบ้าน กำลังเป็นยอดไหมคะ ไว้ให้มันใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บอีกต้นอื่นค่ะอันนี้ได้3 ต้นไหม2 ต้นเดี๋ยวไปเก็บอีกหลายๆต้นก่อน ค่ะมาเฮ็ดผมแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าจังไหน โอ้ยวันนี้ยังไม่ได้เตรียมของขายเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังเก็บผักหวานอยู่เดี๋ยว ยังไม่ได้ของขายได้ประมาณมื้ออื่นพุ่นละ มื้อนี้ยังบ่พร้อมขายของมื้ออื่นเด้อ ลูกค้าก็มาซื้อกาแฟพี่น้องเอ้ย อันนี้ใบมันเฮาก็เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งไปเลย เดี๋ยวมันก็แตกยอดมาใหม่ค่ะ เจ๊ตังก็จะลิ ใบมันออกมันมีความสุขเนาะค่ะเฮาเฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆนี่ ชวนเพื่อนๆมาปลูกผักหวานกันดูดิ โอ้โห นี่ ใครที่ชอบกินผักหวานเนาะ เอาไปผัดเอาอะไรได้นี่ กล้องใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเจ๊ตังก็จะเก็บฝั่งนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวให้ดู มีคนจับกล้องให้ไหมคะ นี่ เห็นบ่ นี่ ไหนดูดิ นี่ โอ้ยข้างโน้นมีเยอะเลย เดี๋ยวขอเก็บก่อน ตั้งไว้ใส่แล้วข้างกล้องข่อย เห็นแล้วบ่พี่น้อง อันนี้มันเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหม อันนี้ก็จะมีพี่เลี้ยงอยู่ เป็นต้นลำไย อ่ะ หักพี่เลี้ยงออกก่อนมานี่ เดี๋ยว นี่เด้อค่ะ นี่เด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยัง ก็ชวนพี่น้องเก็บไอ้ผักหวานนี่แหละค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ข้างบ้าน เกษตรข้างบ้านเขาเอิ้น <laughs> เราก็คอยปลูกไปเทื่อละน้อยเนาะค่ะเนาะ ชวนเพื่อนๆมาเก็บผักหวานจ้า เราก็เอาตัวที่เราสิกินนี่แหละจ้ะ ผักหวานอ่อนๆ แต่แซ่บ มาเด้อ มาเด้อเพื่อนๆเด้อ น่ะ นี่ มีตัวนึงนี่ เดี๋ยวให้ดู เอาใบมันออก โอ้ ข้างล่างมีหลายอยู่ตัวนี่ นึกว่ามันหมดแค่นี้ เออ โอ้ ยังมีอีกนะเนี่ย ดูดินี่ไง ข้างล่างก็มี มันก็จะมีใบใช่ไหม เราสามารถเด็ดออกได้ เดี๋ยวมันก็แตกพี่น้อง เขาเด็ดออก เด็ดใบมันออก ให้มันแตกยอดนะคะ ใบมันหลายเขาก็เด็ดออก ลูกค้าก็มาซื้อกาแฟเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ขายเลยช่วงนี้ โอ้โห ข้างล่างเยอะเลยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บข้างล่างก่อน โอ้ มันเยอะแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเด็ดอันเด็ดพี่เลี้ยงออกก่อนจักหน่อย พี่เลี้ยง แพ้กิ่งก้านสาขา พี่เลี้ยงมันจะเป็นต้นลำไยนะไหมคะ แต่ว่าหากจะตัดให้มันตายเนาะเฮากับ โอ้ยเป็นไงนี่ ดูนี่ แล้วก็จะเด็ดนะเนี่ย สามต้นน้อยๆไหมพี่น้อง สามต้นน้อยๆ เขาก็เก็บเอา เนี่ยกินคนเดียวอิ่มแล้วเนี่ย ชอบกินอย่างนี้แหละไม่ชอบกินแก่เด้อถ้าแก่นี่เราจะนึ่งนี่ข้างล่างยังมีอีกอยู่นี่ เอาข้างล่างก่อน ข้างบนเนี่ยเอาไม่หมดนะเนี่ย ยอดกำลังพอดีไหมคะแห้งเด็ดแห้งแตกนานี่ หวานมันยิ่งเด็ดมันยิ่งแตก ก็จะชวนไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ชวนเพื่อนๆมา ปลูกผักกันเนาะ นี่มาเก็บผักหวาน เก็บผักหวานริมรั้วเขาเอิ้น นี่ ใบมันเยอะเราก็เด็ดใบออกก่อน เด็ดใบออก เดี๋ยวมันก็แตกค่ะ เดี๋ยวเราจะลิใบออก ต่อไปมันก็ แตกขึ้นมาน้ำมันนี่ละจ้ะ โอเค เป็นไงพี่น้องหลายบอ สวยไหมคะ นี่ผักหวานข้างบ้านค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆเก็บ แล้วก็เอาไปทำอาหารกิน ผู้ใดสนใจก็สามารถเฮ็ดได้คือเจ๊ตังได้เด้อค่ะ สามารถปลูกไว้เลยที่ข้างบ้าน เราปลูกเป็นไม้ประดับ แต่ว่าเราสามารถกินได้ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นต่อไปกันเลยนะจ๊ะ นี่เก็บมาแล้วผักหวาน เอาไปผัดเอาไปแกงก็ได้ค่ะ ผู้ใดสนใจก็สามารถเฮ็ดได้เด้อค่ะ เกษตรข้างบ้านเรานี่แหละ เขาเรียกว่าเกษตรพอเพียงเกษตรข้างบ้าน เจ๊ตังก็บ่มีหยังมื้อนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาเก็บผักหวาน หอม หอมกลิ่นอายบริสุทธิ์ หอมความสดชื่น เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะ ต้นขึ้นช่ายที่ปลูกไว้ต้นมะนาวไหม ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคะ อ้าว ยังสวยงามเหมือนเดิมนะ เห็นไหมทุกคน 4 วันแล้วต้นนี้ตากแดดแล้วเนี่ย วันที่ 4 แต่ว่าก็จะมีแดดรำไรอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน แม่ค่ะ ก็ยังมีแดดรำไรอยู่ ยังบ่ตาย อะไรนะ อ๋อ นึกว่าหนอนไม่ใช่ งามงามพี่น้อง ให้เพื่อนๆเบิ่งไหมค่ะ งามเหมือนเดิมเลยเนี่ย สวยไหม สวยไหม ชวนเพื่อนๆมาปลูกกินนะ ใส่กระถางให้เรียบร้อยนี่ซื้อมา 20 บาท อันนี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่ละ วันที่ 5 ยังไม่ตายค่ะ มันบ่ตาย เราสามารถเฮ็ดได้นะพี่น้องนะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีก อะไรเนี่ย นี่ อ้าย มีชีวิตอยู่หรือเปล่าคะ ยังมีอยู่ไหมนี่ มีชีวิตเหมือนเดิมเลย ยังสดชื่นเหมือนเดิมเลย เป็นจังไดพี่น้อง งามบ่ผักข่อย ชวนพี่น้องมาปลูกผักนะจ้า ผักขึ้นช่าย อันนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเจ๊ตังก็ชวนเพื่อนๆมาดูเหมือนเดิม จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักติ๋วดีกว่า มาใส่แกงผักหวานเนาะ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆไปเก็บผักติ้วก่อน เดี๋ยวเอาผักหวานวาง ผักติ้ว ผักติ้ว ผักหวาน งามบ่พี่น้อง สวยงามไหม หวานงามไหม โอ้เดี๋ยวข่อยไปเก็บผักติ้วต้นนี้ก่อนนี่
นายพีรเพชร ศิริกุล
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เก็บผักติ้วผักหวานมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นเมนูผักหวานมื้อนี้ คือเฮ็ดอยากเฮ็ดคือเจ๊ตังก็เฮ็ดเด้อค่ะ สามารถปลูกผักได้ จะเป็นผักพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แต่วันนี้ก็ชวนเก็บผักหวาน เพราะว่าเราปลูกผักหวานไว้หลายต้น มีอยู่หลายต้นอยู่ก็ประมาณ ที่ต้นที่สามารถเก็บได้ก็มีอยู่ประมาณ4ต้น 3-4 ต้นค่ะ อันนี้ยอดอ่อนมากเราไม่เอาเราเอาแค่นี้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ